จุดเด่นของอันนี้มีอะไรบ้างคะที่เรารู้สึกว่าชอบเลย
เทค ปีนี้เทคโนโลยีใหม่อะไรเงี้ย
จุดเด่นเหรอครับตอนนี้มันมีเป็นอะไรคะเทคโนโลยีใหม่ Dual Barrier Coating ก็คือเหมือนกับเป็น มีสารเคลือบพิเศษช่วยให้แบบมันฝุ่นมันไม่เกาะแล้วก็คราบน้ำมันไม่ค่อยเกาะทำให้เราไม่ต้องล้างเครื่องปรับอากาศบ่อยๆตรงนี้ก็จะดีครับแล้วก็อย่างตู้เย็นก็จะมี เป็นระบบเหมือนกับเป็น ไฟสีส้มช่วยให้แบบ พวกผักผลไม้มันอยู่ได้นานขึ้นเวลาที่เราแบบเมื่อก่อนถ้าแช่ผักไว้เนี่ยมันก็เหี่ยวแล้วอันนี้มันจะช่วยให้ยาวนานมากขึ้นพวกสลัดพวกอะไรเนี่ยจะดีมาก ประมาณนั้นครับ
นี่ป๊อปห่างหายไปสักพักเหมือนกันนะไม่ค่อยออกงานเท่าไหร่
ครับก็ถ่ายโฆษณามิซูอยู่ครับก็เลยไม่ค่อยได้
อืม
<laughs> ไม่ค่อยได้
<laughs> ถ่ายหลายเดือนนะฮะ
อ๋อถ่าย
หายหน้าหายตาไปไหนครับผม
ละเอียดมากเหรอฮะก็
ช่วงเนี้ย
ผมก็ถ่ายละครอย่างเดียวเลยนะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็ถ่ายละครแล้วก็ ไม่ค่อยได้ออกสื่อเท่าไหร่มั้งฮะ
คิดถึงบ้างไหมคะพวกงานอีเวนต์
ทำไมฮะ
คิดถึงก็คิดถึงงานอีเวนต์แล้วก็คิดถึงพวกกล้องเยอะๆอะไรเงี้ยไม่ค่อยเห็นนานแล้ว
อะไรอย่างงี้
ที่ไม่ได้ออกสื่อเพราะยังไงฮะเราแบบ
<laughs> ไม่หรอกก็จังหวะมัน
เฟดหรือว่า
ไม่ได้เฟดหรอกก็คืออาจจะแบบ ทำงานแล้วก็บางทีงานมาก็อาจจะไม่ตรงกับเราประมาณเนี้ยครับก็เลยไม่ได้รับ
อืมอย่างตัว อย่างตัวอีเวนต์มีติดต่อไปเยอะไหมคะแต่ละเดือน
บ้าง มีบ้างครับมีบ้างก็เดือนหนึงก็สองสามงาน
อืมแล้วเราปฏิเสธไปหรือว่ายังไงคะ
ครับ ก็มีบ้างต่างจังหวัดก็ไปบ้างแต่ว่าในกรุงเทพก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ครับ
อืมเสียดายไหมคะบางทีที่เราปฏิเสธไปอะไรอย่างงี้
ไม่นะครับเพราะว่ามันไม่เหมาะกับเราบางทีบางอย่างเรารู้สึกว่าเออมันไม่ใช่ตัวเราเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้รับประมาณนี้ครับ
อันนี้ถือว่าเราเลือกรับงานอีเวนต์ได้ไหมคะตามงานตามแบบที่เราถนัด
ใช่ก็พยายามเอาที่เราเหมาะกับเรา บางอย่างทำแล้วมันรู้สึกเราไม่ใช่ตัวเราเราก็ไม่ได้รับอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราเลือกเยอะไปไหมคะ
เรียกว่าเราเลือกใช่ไหมเราเลือกรับ
ก็เลือกรับมากขึ้นไม่ได้มากขึ้นหรอกครับก็เลือกรับมานานแล้วแหละ
อืมพี่โป๊ปเลือกเยอะขึ้นไหมคะทำให้แบบดูแบบ
ประมาณนะครับ
งานน้อย
อีเวนต์น้อยลงกว่าเดิม
ผมว่าไม่น่าจะเกี่ยวนะเพราะว่าติดต่อมา มันก็อาจจะไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับก็อาจจะเป็นจังหวะชีวิตด้วยที่แบบ อาจจะไม่ได้งานเยอะเหมือนตอนแรกๆอะไรเงี้ยครับมันก็อาจจะเป็นอย่างนั้น
เป็นช่วงที่ละครยังไม่มี
เป็นช่วงชีวิตอ่าฮะประมาณนั้นก็อาจจะละครอาจจะไม่ได้ออนถี่มากประมาณเนี้ยครับ
อืมหลังจากนี้จะลองแบบเปลี่ยนทัศนคติไหมคะรับให้เพิ่มขึ้นอะไรนิดหนึ่งไม่ต้องเลือกเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกครับ ก็ไม่ได้ก็คือผมก็รับเลือกรับมานานแล้วนะครับสำหรับ พวกงานออกอีเวนต์อะไรพวกเนี้ยครับ
เราก็ happy กับ
ใช่เราก็ happy กับจุดนี้ว่าเออเราก็เอาที่เหมาะสมกับเราไม่ทุกข์ใจมากอะไรเงี้ยไม่ได้แบบต้องรับ เพื่อเอาเงินอะไรขนาดนั้น
ถึงกับทุกข์ใจเลยพี่
หมายถึงว่าก็บางทีงานบางอย่างมันก็ไม่ใช่ตัวเราเราทำงานเราก็อาจจะไม่สบายใจประมาณนั้นแหละครับ
อ่า
งานประเภทไหนคะที่เรารู้สึกว่าไม่อยากรับปฏิเสธไปเลย
ก็ที่หมด หลายๆอย่าง
ใส่แมสคอตอะไรอย่างงี้เป็นตัวการ์ตูนอะไรอย่างงี้ไม่เอาเนาะ
ร้องเพลง
ก็ ไม่รู้นึกไม่ออกต้องให้งานนั้นติดต่อมาถึงจะรู้ว่าประมาณไหน
อ่า
ที่เราปฏิเสธไปเราเสียหายหลายล้านค่ะพี่โป๊ปแบบว่าเสียดาย
ไอ้รายได้มันก็ต้องเสียอยู่แล้วแหละใช่ป่ะแต่ว่าเราก็ถ่ายละครอยู่แล้วไง
อืม
ผมก็เลยไม่ได้คิดมากก็คือเราก็เป็นนักแสดงเราก็หากินกับ การที่เราทำงานทางด้าน
อืม
การเป็นนักแสดงอยู่แล้วอีเวนต์ก็เหมือนกับเป็นโบนัสให้เราแค่นั้นเอง
อย่างช่วงนี้ละครที่ถ่ายอยู่มีเรื่องอะไรบ้าง
ก็มีเลือดรักทรนงกับ เรื่องบุพเพสันนิวาสครับ
เห็นว่าจะเปิดกล้องแล้วใช่ไหม
ใช่ครับเปิดครับ
เป็นไงบ้างคะเรื่องนี้พีเรียดเลย
โอ้พีเรียดมากอะครับก็ย้อนไปเหมือนสมัยนเรศวรเหมือนสมัยบางระจันอะไรอย่างเงี้ยครับ พีเรียดเลยผมก็ไม่เคยเล่นละครพีเรียด
อืม
อืมยาก
ไม่เคย
แบบนี้
ไหมคะ
พีเรียดลึกขนาดนี้
ก็ตอนถ่ายนเรศวรก็มีนะแต่ว่าตอนนั้นเป็นหนังไงครับก็อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าเรื่องนี้ก็น่าจะเยอะอะครับ
อ่า อ่า
อืม
ก็ไม่รู้จะต้องกินหมากหรือเปล่า
อืมมีบทยากบทหินอะไรบ้างไหมคะที่
ต้องไปเรียนหัดพูดหัดอะไรใหม่ไหมครับผม
ต้องไปเรียนครับก็เดี๋ยวมีไปเรียนการแสดง ไปเวิร์กช็อปเพิ่มเติมเข้า character อะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะต้องมีบ้าง
อืมมีบทยากอะไรที่แบบท้าทายความสามารถเราบ้างไหม
เรื่องนี้แหละครับบุพเพเนี่ยแหละครับเท่าที่อ่านบทก็น่าจะเป็นเรื่องของคำพูดท่าทางมากกว่าเพราะว่า ค่อนข้างจะย้อนไปไกลเดี๋ยวต้องลองดูครับว่าจะ ตีความตัวละครออกมาแบบไหน
แต่คนก็รอดูเหมือนกันนะฮะสำหรับเรื่องนี้
ครับผม
กับเบลล่าฮะเป็นไง
กับเบลล่ายังไม่เคยก็เคยร่วมงานจุฑาเทพแวบๆอะครับเจอกันเพราะเขาเล่นเรื่องที่สามเราเล่นเรื่องที่สองก็ไม่ได้เจอกันมากแต่ก็ได้ร่วมงานกันจริงจังก็เรื่องนี้ก็ คิดว่าน่าจะดีนะเบลล่าเขาก็เป็นนักแสดงที่เก่งอะครับ
อืมพี่โป๊ปเห็นว่าเดือนที่แล้วเพิ่งไปทำบุญมาด้วยใช่เปล่าคะ
อืม ใช่ครับ
อืมไปทำบุญเรื่อง
ไป ทำบุญทุกปีครับเป็นทำบุญใหญ่แบบ ก็เหมือนกับเราก็บอกบุญแฟนคลับหรือประชาชนที่เขาติดตามผลงานเราและอยากทำบุญกับเราอย่างเงี้ยครับก็เอาเงินที่ได้ไปแบบมอบให้เด็กๆเป็นเด็กที่เรียนดีแล้วก็ อยากจะเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้เป็นทุนการศึกษาให้เป็นจักรยานอุปกรณ์การเรียนก็สนุกดีครับ
อืมครั้งที่แล้วไปมาที่ไหน
คราวที่แล้วไปทำบุญที่วัด
อืม
แต่ปีที่เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็ไปทำบุญการศึกษากับโรงเรียนแทน
อืม
แต่ดู
ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ
เหมือนทำบุญใหญ่เหมือนกันนะคนไปเยอะกัน
อืม
ใช่แฟนคลับตามไป100คนมั้ง
อืมไปจังหวัดอะไร
เห็นเพื่อนๆดาราเข้าไปเยอะใช่ไหมครับ
เพื่อนดาราก็ไปประมาณ10กว่าคนนะครับ
อืม
จังหวัดอะไรนะครับ
ไปยโสธรครับ
ยโส
อ๋อเป็นยอดเงินเท่าไรคะที่เรารวบรวมเงินไป
อะไรนะครับประมาณ500,000กว่าๆครับเกือบ600,000นะครับ
ยอดเงิน อื ม
ก็คือไปบริจาคอุปกรณ์การ
ใช่ก็มีจักรยานมี เสื้อผ้านิดหน่อยตุ๊กตาหรือพวกอุปกรณ์พวกสีดินสอปากกาอะไรพวกเนี้ยครับ
ทำมาหลายปีแล้วยังครับ
แล้วเด็ก
อืม
โหผมทำมานานแล้วนะแต่ว่าที่ใหญ่ๆก็ จริงๆก็ทำทุกปีแหละแต่อาจจะแบบไม่ได้บอกใครอะไรอย่างเงี้ยฮะ
พี่โป๊ปช่วงนี้
ต่อเนื่องมาประมาณสัก 4-5 ปีนะ ที่ทำกับแฟนคลับนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะไปทำที่วัดบ้างไปที่ เด็กพิการซ้ำซ้อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่า เมื่อปีที่แล้วที่ทำเป็นทอดกฐินซื้อที่ดินให้วัดมันเลยดูใหญ่มากอะไรเงี้ยแล้วก็ปีนี้ก็ได้เงินเยอะแล้วก็แฟนคลับไปเยอะก็เลยดูเหมือนกับมันใหญ่จริงๆก็ทำมาทุกปีอะครับ
สำหรับปีนี้เราได้คิดไหมคะว่าเราจะไปที่ไหนต่อหรือว่ายัง
เดี๋ยวดูก่อนให้แบบ
ต้นปีเลย
ให้มีเรื่องราวว่าที่ไหน อยากให้ช่วยเหลือหรือว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็คงจะทำอีกนะ
ช่วงนี้ดูปลงๆหรือไงคะพี่โป๊ปแบบทำบุญบ่อยเห็นโพสต์ภาพให้
อือฮึ
เข้า
พระอะไรอย่างงี้
วัดนะ
คือ
ไม่รู้อ่ะรู้
ไม่ได้ปลงนะผมก็แค่แบบ ปีใหม่ก็อยากให้คนที่เขามาดูแล้ว เป็นคนที่นับถือศาสนาพุทธอะไรอย่างเงี้ยได้เห็นอะไรดีๆ ในธรรมะของพระพุทธเจ้าอะไรประมาณเนี้ยเท่านั้นแหละผมเป็นคนที่ศึกษาตรงนี้ก็เลยก็อยากจะให้อะไรบ้างตรงเนี้ยบางทีเขาดูแล้วเขา มันทุกข์แล้วเขาหายทุกข์มันก็เป็นบุญเท่านั้นแหละที่ผมคิดไม่ได้ปลงอะไรกับชีวิตเลยมีความสุขดี
ดูธรรมะ ดูธรรมะธัมโมไม่ค่อยมีทางโลกเท่าไหร่ฮะ
อืม
ทั้งโลกก็เยอะครับผม <laughs> ทั้งโลกก็มีแต่ว่าเราก็เป็นคนธรรมดาเนอะเราก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีแหละเราแต่แค่เราก็ทำบุญบ้างให้ตัวเอง
อ่าฮะ
ทำอะไรดีๆให้ตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นแหละครับ
ยังเป็นพี่โป๊ปคนเดิมเนาะ
เป็นเหมือนเดิมครับผมไม่เปลี่ยนไม่รู้จะเปลี่ยนทำไม
เจ้าชู้เหรอฮะ
เจ้าชู้ไหมครับ
เจ้าชู้ไหมเหมือนเดิมบ้าเหรอพี่ ก็ไม่ขนาดนั้นมันก็ไม่ได้เจ้าชู้อะไรขนาดนั้นก็มีคนคุยบ้าง
แล้วปีนี้พร้อมยังฮะ
อ๋อ
พร้อมจะมีแฟนเหรอ
เออเปิดตรงเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยคุยมานานแล้วฮะ
ไม่มี มันจะพร้อมได้ไงไม่ได้มีใครที่จะพร้อมเปิดตัวครับ
แล้วที่บอกว่ามีคนคุยนี่ครับ
อืมที่คุย
เป็นเพื่อนครับเป็นเพื่อนเหมือนเดิมฮะ <laughs> โอ้ถ่ายหน้า
แต่ก็ดูคุยนานอะไรอย่างงี้คุยนานแล้วนะ
ฮะ อะไรนะฮะ มีเพื่อนหลายคนครับผมก็คุยกับเพื่อนหลายคน
พูดอย่างนี้ไม่กลัวคนที่เราคุยด้วยน้อยใจเหรอครับ
ก็เราเป็นเพื่อนกันก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ใช่ป่ะก็เป็นเพื่อนกันก็เราก็ไม่ได้ปิดกั้นเขาว่าเขาจะต้องคุยกับเรานะอะไรอย่างเงี้ยก็จะคุยกับคนอื่นก็ได้เป็นเพื่อนกันประมาณนี้ครับ
แต่ก็คุยนานแล้วใช่ไหม
ก็คุยนานบางคนก็นานบางคนก็ไม่นาน <laughs> แล้วแต่
เออ
ก็ยังไม่มีครับยังไม่มีครับ
ที่บอกว่าไม่นานนี่บางคนนี่คือเขาทิ้งเราไปหรือว่าไงคะทนความเจ้าชู้แล้วไม่ไหวอะไรอย่างงี้เปล่า
มันยังไม่ใช่เหรอฮะ
อ๋อมันไม่เกี่ยวหรอกครับเพื่อนกันบางทีก็คบกันนานๆก็อาจจะ ก็มีคนที่เขาอาจจะมีแฟนแล้วไปมีแฟนก็อาจจะเป็นไปได้เพราะเราเป็นเพื่อนกันไงก็ไม่ได้อะไรมาก
เราก็เลยยังไม่ชัดเจนสักทีใช่ไหมครับ
ก็ มันไม่ได้ชัดเจนก็เรา
ยังไม่พร้อมเหรอ
ก็ ใช้ชีวิตแบบนี้อยู่อะครับก็เราก็ทำงานเราก็ยังมีความสุขกับตรงนี้เราก็เลยยังไม่ได้พร้อมขนาดนั้น
ก็เลยยังไม่ชัดเจนกับใครที่แน่นอนว่าเออคนนี้จะศึกษาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับผม ครับผม ห่วงความโสดไม่ห่วงนะครับถ้าเจอคนที่ ดีแล้วใช่แล้ว ก็คงจะคบคนนั้นนะครับ
กลัวอายุจะแบบล่วงเลยไปนานเยอะไหม
อุ้ย40ก็แต่งงานได้
อืม
อือฮึ เป็นยังไงเหรอครับ จริงๆก็ตอบไปเยอะแล้วเนอะสเปคสาวก็ชอบคนน่ารักอยู่แล้วครับแล้วก็เป็นคนจิตใจดีประมาณนี้ฮะ พอแล้วฮะเริ่มแบบ พอโตแล้วมัน
ลดลง
สเปคมันก็เริ่มน้อยลง